สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันก่อนเนี่ยสาลี่ได้ไปงานเปิดตัวยาย้อมผมสูตรใหม่จาก Liese นะคะ สูตรใหม่เนี่ยเขาบอกเอาไว้เลยว่าโฟมจะหนาขึ้น แล้วก็ติดผมแน่นขึ้นถึง 4 เท่านะคะ ไม่ไหลเลอะเทอะด้วยนะคะ วันที่ไปเนี่ยเขามีการเปิดตัว 2 สีใหม่ด้วยกัน นั่นก็คือสีแรกสีนี้ Rose Tea Brown นะคะ เป็นน้ำตาลอ่อนอมแดงนิดๆนะคะ อีกสีหนึ่งที่เป็นสีใหม่เช่นกันก็คือ Milky Beige ตัวนี้ นะคะ แล้วก็ในงานวันนั้นเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญมาทำผมให้ดูด้วยสาลี่ก็เลยคิดว่ามันได้เทคนิคเล็กๆน้อยๆจะเอามาทำให้เพื่อนๆดูในวันนี้เผื่อว่าใครสนใจอยากจะทำสีผมเองที่บ้านนะ จะได้มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆไปทำกันนะคะ สีที่เขาแนะนำว่ามันค่อนข้างจะมาแรงสำหรับปีนี้ แล้วก็เป็นสีที่สาลี่จะทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็คือสีนี้สี Classic Berry นะคะเป็นสีลักษณะแบบนี้แดงๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวสาลี่จะทำสีอันนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก่อนที่จะมาทำผมกันมาทำความเข้าใจกับแบรนด์นี้คร่าวๆแล้วกันนะคะ ของ Liese เนี่ยสาลี่เคยใช้จากสูตรเก่าเนี่ยสาลี่ก็ว่ามันโอเคแล้วนะ สีผมที่ได้มันก็โอเค ค่อนข้างจะสม่ำเสมอดีนะคะสำหรับการทำเองที่บ้านนะ แล้วก็ของ Liese เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 15 เฉดสี วางขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปหาซื้อได้ค่อนข้างง่ายนะคะ ตามวสันต์ร้านบูธก็จะมีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสาลี่จะเปิดให้ดูข้างในแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้าง เปิดมาในกล่องนะคะ ด้านในก็จะมีน้ำยาอยู่ 2 ขวดนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องทำการเทน้ำยาขวดเล็ก ๆ อันนี้นะคะ ก็จะมีเขียนไว้ด้วยเลข1อันนี้ เทน้ำยาขวดนี้ลงไปในขวดนี้นะคะ เดี๋ยวสาลี่จะทำให้ดูด้วยนะ แล้วจากนั้นก็จะมีหัวปั๊มแบบนี้มาให้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสลับใส่กันนะคะ มีตัว test ให้ด้วยนะคะ ซึ่งสาลี่ทำการ test เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆเองเนี่ยก่อนจะทำสีผมก็น่าจะ test นิดนึงนะคะ เอาน้ำยาเนี่ยมาทาตรงท้องแขนนะคะ เขามีวิธีบอกไว้แล้วว่าเราจะทำการ test ยังไงไว้ในกล่องนะคะ จากนั้นก็จะเป็นถุงมือที่ให้มาสำหรับการทำสีผมนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแผนพับบอกวิธีการทำต่างๆนะคะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นวิธีการ test นะคะ แล้วก็วิธีการทำต่างๆ ซึ่งมันค่อนข้างจะละเอียดนะสาลี่แนะนำให้อ่านอย่างละเอียดก่อนที่จะเริ่มลงมือทำนะคะสาลี่เนี่ยคุ้นเคยกับเจ้าวิธีการทำอันนี้มาบ้างแล้ว เพราะว่าทำมาหลายครั้งแล้วนะคะ ก็อันสุดท้ายที่อยู่ในกล่องนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ Liese Rinse Off Treatment ตัวนี้นะคะ ซึ่งเราจะใช้หลังจากที่เราทำสีผมเสร็จเราก็จะต้องไปล้างใช่ไหมคะ ล้างเสร็จเราก็จะตามด้วยตัวนี้ เพื่อที่จะทำให้ผมมันนุ่มแล้วก็บำรุงผมมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยละกันนะคะสาลี่จะเริ่มจากการหวีผมก่อนนะคะ เขาแนะนำให้หวีผมก่อนไม่ให้ผมเนี่ยมันติดกันเป็นสังกะตัง เวลาที่เราชโลมโฟมเนี่ยมันก็จะแผ่กระจายไปทั่วถึงนั่นเอง แล้วก็สาลี่ได้สระผมเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาแนะนำให้ทำตอนผมแห้งนะคะ แล้วก็เป็นผมที่สะอาดไม่มีน้ำมันส่วนเกิน ฉะนั้นเมื่อคืนนี้สาลี่ก็สระผมเรียบร้อย แล้วก็ไม่ได้ลงครีมนวดนะ เพราะว่าผมจะได้ไม่มีน้ำมันส่วนเกินนะคะ อันนี้เป็นลักษณะผมที่สาลี่สระแล้วก็ปล่อยให้แห้งนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็สีจะเป็นแบบนี้มันจะเริ่มกระดำกระด่างแล้ว เพราะว่าสาลี่ทำสีผมไปครั้งที่แล้วก็ค่อนข้างจะนานนะคะ วันที่ไปเนี่ย Liese แจกอันนี้มาให้สาลี่ด้วย น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นตัวที่กันเปื้อน เขาเรียกว่าเป็นตัวกันเปื้อนนั่นเองนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เสริมสวยทั่วไป สาลี่เองเนี่ยเคยมีอยู่ ซึ่งราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เราจะมาผสมน้ำยากันนะคะ สาลี่จะเริ่มทำการผสมน้ำยาเลย ก็จะเปิดขวดเล็กออกมานะคะ แล้วก็เทขวดเล็กลงไป แบบนี้นะคะ จากนั้นปิดฝานะคะ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างจะสำคัญนะคะ เราจะไม่ทำการเขย่าขวดแบบนี้นะคะ เราจะผสมน้ำยาทั้ง2อันโดยการคว่ำลงแบบนี้ ค่อยๆคว่ำลงแบบนี้นะคะ 5 ครั้งนะ เมื่อกี้2แล้วนะ 3 4 5 ลักษณะแบบนี้นะคะ น้ำยาก็จะผสมกันได้อย่างลงตัวแล้วนะคะ หลังจากนั้นเปิดฝาจุกอันนี้ออกนะคะ แล้วก็เติมอันนี้เข้าไปนะ นี่นะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้ แล้วก็หลังจากที่เพื่อนๆผสมน้ำยาแล้วเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าให้รีบใช้น้ำยาละกัน อย่าตั้งทิ้งเอาไว้นะคะ เพราะว่าถ้ายิ่งตั้งทิ้งไว้เนี่ย คุณภาพของสีผมที่มันจะเกาะติดเส้นผมของเราเนี่ย มันจะน้อยลงนะคะ โอเค ใส่ถุงมือเรียบร้อยนะคะ สาลี่จะแบ่งผมเป็น3ส่วนใหญ่ๆด้วยกันก่อนนะคะ ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นส่วนด้านหน้าตรงนี้นะคะ ตั้งแต่หลังใบหูมาจนข้างหน้าเรา อันนี้นะคะ ช่วงนี้นะ นะคะ แล้วก็อีกข้างนี้ก็ทำเหมือนกัน ตั้งแต่หลังใบหูมานะคะ จนถึงด้านหน้า หลังจากที่ได้ส่วนหน้า2ส่วนแล้วนะคะ ส่วนหลังเราก็จะทำการเก็บรวบไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะยังไม่ทำกันตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำกันที่ด้านหน้าก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้คือน้ำยา จากนั้นเราก็จะบีบน้ำยาแบบนี้เลย โฟมมันก็จะออกมาแล้ว นี่นะคะ แล้วเราก็จะโปะน้ำยาไปที่ตรงกลางผมก่อน ตรงช่วงโคนผมก่อน เพราะว่าตรงช่วงโคนผมเนี่ยมันจะเป็นโคนผมสีดำใช่ไหมล่ะนะคะ แล้วก็น้ำยามันจะติดยากกว่าส่วนปลายผม ฉะนั้นเราจะต้องลงตรงโคนก่อน ลักษณะแบบนี้ นี่ นี่นะคะ ถ้าผมเพื่อนๆยาวมากเนี่ย น่าจะแนะนำให้ซื้อ2กล่องรอไว้เลยนะคะ สาลี่เนี่ยผมประมาณนี้กล่องนึงอาจจะอยู่แต่ไม่แน่เหมือนกัน เดี๋ยวลองมาทำกันดูว่ามันจะโอเคไหม ยกโคนผมตรงนี้นิดนึงแบ่งเป็นช่อนะคะ แล้วก็ปาดไปตรง นี้ เราจะเน้นไปที่โคนผมก่อน ปลายผมนี่อย่าเพิ่งไปสนใจมัน ปกติเนี่ยสาลี่ทำย้อมผมนี่ก็ย้อมกันในห้องน้ำนะ ไม่ได้มาย้อมกันตรงหน้ากล้องอันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวดูแล้วกันว่าจะหมูหรือจ่า ใช้วิธีการขยี้โดยการใช้ปลายนิ้วมือนะคะ ขยี้แบบนี้นะคะ ให้โฟมมันเข้าไปที่ เส้นผมของเราที่โคนให้มากที่สุด ยิ่งขยี้นะคะ เขาบอกว่ายิ่งขยี้โฟมมันก็จะยิ่งเยอะ แล้วก็จะเป็นข้อดีก็คือสีผมก็จะติด เข้าไปในโคลนผมของเรา แล้วก็ดูสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น จากนั้นเราก็ลงตรงส่วนนี้นะคะ ตรงส่วนหางผมตรงนี้นะคะ เราใช้ตรงข้อมือตรงนี้นะคะ เป็นส่วนขยี้ขยี้แบบนี้ สาลี่จะกลับไปซ้ำตรงโคนนิดนึง เพราะว่าโคนผมของสาลี่ค่อนข้างจะดำมากเลย ทีนี้มาดูส่วนข้างหลังกันนะคะ ส่วนข้างหลังเนี่ยเราจะแบ่งตรงกลางเลยเป็น2ส่วน แบบนี้ นะ อย่างนี้ก่อนนะ แล้วด้านนี้ก็เก็บเอาไว้ก่อน นี่ บีบโฟมออกมา แล้วก็แปะไล่ไปเลยตรงกลางผมอะค่ะ พอเรารู้สึกว่ามันทั่วแล้วเนี่ย จากผมซีกนี้ที่เราแบ่งไว้นะคะ แบ่งครึ่งอีก1รอบ เขาบอกแบบนั้น นะ ผู้เชี่ยวชาญบอกให้แบ่งครึ่งอีก1ครั้งนะคะ แล้วก็แปะโฟมไปตรงส่วนกลางที่เราแบ่งครึ่ง แบบนี้ จากนั้นเราก็ชโลมช่อที่เราแบ่งไว้ ขยี้ขยี้ ให้โฟมมันเข้าไปตรงเส้นผมของเรา ทีนี้มาถึงด้านนี้นะคะ ฟากนี้ ก็ทำเหมือนเดิมเลย คือแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งผมเอาไว้ก่อน ตอนที่ผู้ชำนาญการเขาทำให้ดูอะเนื่องจากว่าเขาก็มีนางแบบแล้วเขาก็ทำให้ดู มันก็ทำเหมือนจะค่อนข้างง่ายนะ ทำแล้วแบบว่าเหมือนเวลาที่เราทำให้คนอื่นอะสาลี่ว่ามันง่ายกว่าทำให้ตัวเองนะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือเราสามารถมองเห็นใช่ไหมล่ะ ถามว่าทำเองยากไหมครั้งแรกที่สาลี่ทำใช้โฟมของ Liese อะมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะ เอาจริงๆเลย ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ทำสีผมมาบ้างแล้วอะไรเงี้ย ก็พอจะรู้หลักการมาบ้างแล้ว ก็ไม่ค่อยได้ยากอะไรมากมาย น้องๆมือใหม่ก็น่าจะทำได้อะค่ะ เพราะว่า มันเป็นโฟมแบบเนี้ยนะ สาลี่ว่าหลังจากที่ลองระหว่าง แบบโฟมกับแบบครีมอะสาลี่ว่าแบบโฟมก็จะทำง่ายกว่าสำหรับมือใหม่ ถ้าเกิดว่ากลัวว่าสีผมมันจะแบบไม่สม่ำเสมอก็ คือแบ่งช่อให้น้อยลงอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็จะได้ซึมเข้าสู่เส้นผมได้อย่างดีขึ้น ถ้าไปทำที่ร้านราคาที่ร้านส่วนใหญ่ก็ประมาณที่สาลี่เคยทำนะร้านดีๆหน่อยนะ ก็ประมาณ 2,000 แต่ถ้าช่วงไหนอยากประหยัดเงินก็ อันนี้ ทำเองที่บ้านนะคะ สาลี่อะ <laughs> ส่วนใหญ่อะจะทำเองที่บ้านเคยไปทำสีผมที่ร้านเนี่ย จริงๆจังๆแค่ครั้งเดียวนะ เอ๊ะครั้งหรือสองครั้ง ประมาณนั้นน่ะ เพราะว่ารู้สึกเสียดายเงินสีผมอะมันเดี๋ยวมันก็ไปแล้วไง เดี๋ยวโคนมันก็ขึ้นแล้วประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าไปดัดผมหรือว่ายืดผมอะอันเนี้ยไปทำที่ร้านค่อนข้างจะบ่อย ผมสาลี่ถือว่าหนามากเหมือนกันนะ เป็นคนที่แบบมีผมหนา สาลี่ใช้นิ้วมือนะคะ เป็นตัว ขยำ ให้โฟมมันเข้าไปอยู่ใน โคนผมของเราให้มากที่สุดอะค่ะ แต่วันที่ช่างเขาทำให้นางแบบที่วันที่สาลี่ไปมานะ เฮ้ยเขาเปิดผมออกมาแล้วแบบว่ามันดูสม่ำเสมอมากอะคือไม่รู้ <laughs> สาลี่ก็ไม่ใช่ผู้ชำนาญการนะเนอะแต่ว่าวันนั้นนะที่ผู้ชำนาญการเขาแบบมาจากญี่ปุ่นเลยนะ แล้วก็แบบน่ารักมาก ให้กันทั้งงานเลยอะ แล้วคือ เขาทำดีอะคือเขาทำออกมาแล้วผมมันสม่ำเสมอ คือเห็นได้ชัดเลยอะ แล้วก็ของ Liese เองเนี่ยเขาก็ เป็นครีมที่มียอดขายอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นด้วย สาลี่เห็นเขาแล้วสาลี่นึกถึงตอนสมัยวัยรุ่นเราอะที่สมัย ญี่ปุ่นดังๆ กระแสญี่ปุ่นกำลังดังๆ ที่บ้านเราอะ สมัยที่ดูหนังญี่ปุ่นตอนนู้นอะเนาะอะไรๆก็แบบว่าจะต้องเป็นญี่ปุ่น ทุกอย่างจะต้องเป็นญี่ปุ่น แล้วก็แบบว่า มีการพารายการพาไปเที่ยวญี่ปุ่น แล้วก็เอาครีมที่มันยังเหลืออยู่ตรง เขาเรียกว่าอะไร ตรงถุงมือค่ะ มาค่อยๆปาดที่ไรผมนะ จากนั้นเราจะทิ้งเอาไว้นะคะ มันจะมีระยะเวลาคือ 20-30 นาทีแล้วแต่ผมของคน สาลี่เนี่ยผมค่อนข้างจะดำมาก สาลี่จะทิ้งไว้ 30 นาทีเลยนะ ช่วงนี้สาลี่ก็ใช้ทิชชู่เปียกนะคะ พวกเมคอัพไว้เนี่ยแหละ มาเช็ดในส่วนที่มัน เลอะออกมา เมื่อสักครู่ตอนเช้าสาลี่ลงครีมรองพื้นไปนะคะ มันก็จะช่วยได้นิดหน่อย คือมันจะมีรองพื้นโปะก่อนที่จะเป็นผิวจริงของเราอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้ใช้ครีมรองพื้นหรือว่าอะไร สาลี่แนะนำให้ใช้พวกครีมทาหน้านะคะ ลักษณะเป็นครีมขาวๆหนาๆแบบนี้ทาตรงส่วน ไรผมช่วงนี้ค่ะ ไปเลย ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ด้วยนะคะ มันจะได้ไม่ติดผิวหนังของเราตัวสีผมอะค่ะ เวลามันติดเราจะได้เช็ดออกได้ง่ายขึ้น โอเคค่ะ เพื่อนๆก็ผ่านไปประมาณเกือบๆจะ 30 นาทีแล้วนะคะ สาลี่มาให้ดูสภาพก่อนที่จะไปล้างผมนะคะ โฟมมันก็จะหายไปบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ สาลี่ชอบอย่างหนึ่งคือตอนที่มัดผมวนไว้เนี่ย มวยไว้เนี่ย ผมมันไม่แบบร่วงหล่นลงมานะคะ แล้วก็เราก็สามารถไปทำกิจกรรมอย่างอื่นได้นะคะ เดินทำนู่นทำนี่ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือน้ำยามันก็ไม่ไหลร่วงเลอะลงมาเปิดหน้าเข้าตาอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวไปล้างกันแล้วเดี๋ยวกลับมาดูว่าสีผมจะสม่ำเสมอแค่ไหนกันค่ะ กลับมาแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าสาลี่ต้องขออธิบายก่อนว่าอันนี้เป็นคนละวันกับที่สาลี่ทำผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ เพราะว่าหลังจากที่ทำผมแล้วก็ไปสระผมเนี่ย มันฝนตกก็เลยไม่มีแสงที่จะทำวิดีโอแล้วนะคะ สาลี่ก็เลยหยุดพักไปนะคะ พร้อมกับการที่ว่าทำผมครั้งแรกเนี่ย สาลี่ทิ้งไว้แค่ 30 นาที แล้วสีผมมันก็ติดนะ แต่ว่ามันไม่ได้ชัดเจนอะไรมากมายอะค่ะสาลี่เลยรู้สึกแบบเอ้ยไม่น่าเลยรู้งี้ทิ้งไว้นานกว่านี้ดีกว่านะคะ ก็เอาจริงๆเลยคือสาลี่ทำใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ หลังจากที่ทำครั้งแรกเสร็จเนี่ย ก็คือทำใหม่ทิ้งระยะเวลาประมาณ 4 วัน ถ้าสาลี่จำไม่ผิดประมาณ 4 วัน แล้วสาลี่ก็ทำใหม่จริงๆผู้เชี่ยวชาญเขาไม่แนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าทำครั้งแรกแล้วไม่ติดเขาแนะนำว่าให้ ทิ้งระยะเอาไว้สักพักหนึ่งให้ผมมันคืนสภาพก่อน ประมาณสัก 1 เดือนก่อนแล้วค่อยมาทำใหม่ แต่ว่าสาลี่เนี่ยเนื่องจากว่าเคยใช้ ครีมเปลี่ยนสีผมของ Liese มาแล้ว แล้วสาลี่ก็เคยทำ2ครั้งติดต่อกันใน1อาทิตย์เนี่ยเคยทำมาแล้ว แล้วก็รู้แล้วว่าคือสภาพหนังศีรษะแล้วก็สภาพผมของสาลี่เนี่ยมันรับได้นะคะ ในการทำ2ครั้งใน1อาทิตย์เนี่ยก็เลยตัดสินใจทำอีก1รอบนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยคือสาลี่ทิ้งระยะเวลาเอาไว้ประมาณ 45-50 นาทีเลยอะค่ะ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คือสีมันจะชัดขึ้นนะคะนี่ลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็พอใจกับสีผมที่ได้ในครั้งนี้มากกว่า ถ้าเกิดว่าครั้งแรกเนี่ยสลี่ตัดสินใจทิ้งเอาไว้สักประมาณ 45 นาทีเนี่ยมันก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าครั้งแรกสลี่พลาดไปหน่อย ทิ้งเอาไว้แค่ 30 นาทีเอง เนื่องจากว่าที่ต้องบอกแบบนี้เนี่ย หนังศีรษะของคนเราแล้วก็เส้นผมของคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ เส้นผมของสลี่เป็นเส้นผมที่แบบค่อนข้างจะใหญ่นะคะ แล้วก็สีดำมันจะดูดสีค่อนข้างยาก เวลาสลี่ไปทำผมที่ร้านทำผมเนี่ยทำเคมีเนี่ยช่างทำผมยังบอกเลยว่าเส้นผมของสลี่เนี่ยมันดูดสีไม่ค่อยเยอะนะคะ ฉะนั้นจะต้องทิ้งระยะเวลาไว้นานกว่าชาวบ้านเขานั่นเอง ถึงแม้ว่าในกล่องเนี่ยจะบอกว่าประมาณ 25-30 นาทีเนี่ยโอเค แต่ว่ามันแล้วแต่เส้นผมของแต่ละคนด้วยนะคะสลี่ก็ทำครั้งที่2นะคะไปเมื่อวานนะ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็ถูกใจมาก เพราะว่ามองใน เวลาที่ไม่มีแสงเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแค่นี้ใช่ไหมแต่ว่าเวลาออกแดดนะคือแบบว่า มันแบบ ค่อนข้างจะสวยมากเหมือนกันนะคะ ชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ย้ำกันอีกทีสีผมที่สลี่ทำก็คือจะเป็นสีนี้ Classic Berry นะคะ ที่เขาแนะนำว่ามันกำลังอินเทรนด์ปีนี้สีมาซาร่านั่นเองนะ แล้วก็สีผมเนี่ยเขาจะมีเขียนไว้ข้างกล่องด้วยนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยผมดำเนี่ยได้ออกมาแล้วเป็นยังไงนี่ลักษณะแบบนี้นะ คือผมของสลี่เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยมันก็ดำกว่าตรงนี้อยู่แล้ว ฉะนั้นมันจะไม่ได้สีแบบนี้แน่นอนนะคะ มันแล้วแต่สีผมของคนเราด้วย แต่ว่าสำหรับสลี่เนี่ยหลังจากที่ทิ้งไว้ระยะเวลานานกว่าปกติเนี่ยแล้วก็ ที่ได้ออกมาเนี่ยสลี่ชอบเลยลักษณะสีผมประมาณเนี้ยแล้วก็สีผมที่ได้เนี่ยมันจะไม่เหมือนหน้ากล่องอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้กัดสีผมหรือว่าสีผมของเรามันไม่ได้อ่อนขนาดนั้นนะ ผมคนไทยส่วนใหญ่มันก็ทั้งดำดกหนาแล้วก็เส้นค่อนข้างจะใหญ่อยู่แล้วนะ เวลาทำก็คือ คงจะไม่ได้แบบนี้แน่ ถ้าเกิดว่าไม่ได้กัดสีผมมาก่อน หรือว่าผมไม่ได้ทำสีบลอนด์มาก่อนก็จะไม่ได้แบบนี้แน่นอน ฝากไว้ละกันสำหรับสูตรใหม่ของ Liese นะคะ ที่โฟมจะหนาขึ้นแล้วก็ติดผมแน่นขึ้นถึง 4 เท่าด้วยกันนะ แล้วก็มี 2 สีใหม่อย่างที่สลี่โชว์ให้ดูตอนแรกนะคะ Milky Beige อันนี้นะ แล้วก็อันนี้เป็น Rose Tea Brown นะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็สลี่ใช้คลิปนี้เนี่ยเป็นการส่งเข้าประกวดเพื่อชิงรางวัลทริปไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วย ฉะนั้นเพื่อนๆจะเห็นสัญลักษณ์ของ Liese หรือว่าลิงก์ของ Liese เนี่ยอยู่ที่หน้าจอวิดีโอของเพื่อนๆตอนนี้ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมนะคะ เพราะว่าใช้คลิปอันนี้เนี่ยส่งเข้าประกวด ถ้าเกิดว่ารักชอบกันก็คลิกไลค์หรือว่าให้กำลังใจกันมาทางคอมเมนต์ก็ได้นะคะ ก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้วนะคะ ใครสงสัยอะไรนะคะ ก็มาถามกันได้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่า จริงๆเราไม่แนะนำให้ทำสีผมติดกัน2รอบใน1อาทิตย์นะคะ แต่เนื่องจากว่าสาลี่เคยทำมาแล้ว แล้วรู้สึกว่าสภาพเส้นผมมันโอเค มันรับได้หนังศีรษะเราก็รับได้สาลี่เนี่ยไม่มีปัญหากับโฟมทำสีผมของ Liese เลย มันค่อนข้างจะอ่อนโยนนะสาลี่ว่า แล้วก็ถามว่าทำ2รอบแล้วผมแข็งขึ้นไหม แข็งขึ้นนิดนึงค่ะ แข็งขึ้นกว่าเดิมนิดนึง แต่ว่าหลังจากที่เราบำรุงไปเนี่ยมันก็ เดี๋ยวมันก็กลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวสาลี่ใช้ครีมนวดผมหมักทิ้งไว้สักประมาณ 2-3 ครั้งมันก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าสาลี่ทิ้งไว้ 45 นาทีหรือ 50 นาทีตั้งแต่ครั้งแรกอ่ะ มันก็จะไม่แข็งอ่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นการทำครั้งแรกใช่ไหมคะ แต่นี่เราทำถึง 2 ครั้งด้วยกัน มันก็เลยแข็งขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ว่าไม่ได้มากจนเกินไปนะ ยังเห็นได้ว่าผมมันยังแบบค่อนข้างจะสปริงตัวค่อนข้างดีอยู่อะสาลี่ภูมิใจ <laughs> ภูมิใจกับฝีมือในทำผมของตัวเอง เปลี่ยนสีผมของตัวเองในครั้งนี้นะ แล้วสาลี่ก็ว่ามันไม่ยากนะ ก็อย่างที่รู้กันสาลี่ชอบแบรนด์ของ Liese อยู่แล้วนะคะ ฝากไว้ละกันสำหรับเทปวิดีโอนี้อย่างที่บอกสงสัยอะไรลองอ่านข้อมูลที่กล่อง info ด้านล่างก็ได้ หรือไม่ก็คอมเมนต์มาถามกันนะคะ วันนี้สาลี่ไปแล้ว เจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย